ไม่กล้าโทรหาผู้ชายก่อน ถ้าคุณไม่อยากโดนผู้ชายเทนะ คุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบรู้ไหม อะไรที่ทำให้คุณไม่กล้าที่จะโทรหาผู้ชายก่อน คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันถูกสอนมาว่าฉันเป็นผู้หญิงนะ ฉันต้องแบบรักนวลสงวนตัว การที่ฉันโทรหาผู้ชายก่อนทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีคุณค่าหรือเปล่า ดูไม่ดีหรือเปล่า ผิดเลยค่ะ มันไม่ใช่เลยนะคะ เวลาที่คุณโทรหา ผู้ชายอยู่ฝ่ายเดียวคุณรู้สึกอะไร เฮ้ย เขารักฉันหรือเปล่าอะทำไมเขาถึงแบบไม่โทรหาฉันเลย ฉันเหนื่อยจังเลยอะฉันพยายามมากไปไหม ถูกต้องไหมคะ เวลาที่เราโทรหาผู้ชายอยู่ฝ่ายเดียว ผู้ชายไม่โทรหาเราเลยเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยคิดไปต่างๆนานาเลย แล้วทำให้เราทำไมคะ รู้สึกว่าเฮ้ย เขาอาจจะไม่ได้ชอบเรา ทำให้เราถอยห่างออกมา ถูกต้องไหม แล้วเราก็จะรู้สึกว่า เราไปหาคนที่ใช่ดีกว่าไหม เราไปหาคนที่เขารักเราจริงๆดีกว่าไหม คุณเห็นหรือยัง ผลของการที่เราไม่โทรหาผู้ชายก่อนเนี่ย มันทำให้เขาเนี่ยคิดไปต่างๆนานา แล้วทำให้เขาเนี่ยถอยหลังห่างจากเรา แล้วทำให้เขาเนี่ยห่างจากเรามากขึ้น เขาไม่ได้อยากที่จะห่างกับเรานะ แต่เป็นเพราะว่าการสื่อสารของเราเนี่ยแหละ ที่เราคิดว่าเฮ้ยฉันไม่กล้าโทรหาก่อน ฉันต้องแบบรักนวลสงวนตัว มันทำให้เขาเนี่ยคิดไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งความคิดของคุณกับเขาเนี่ยค่ะ มันสวนทางกัน ฉะนั้นนะคะ เวลาที่คุณรู้สึกดีกับใคร เวลาที่คุณรักใคร คุณต้องโทรหาเขาเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันก่อเกิดมาเป็นในรูปแบบของความรักนะคะ ความรักเนี่ยมาจากไหน ความรักมาจากการที่เราเนี่ยรู้สึกดีมากๆเลยกับใครสักคนหนึ่งถูกต้องไหมคะ แล้วทำให้ความรักเนี่ยมันก่อเกิดขึ้นมา แต่ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่โทรหาผู้ก่อนอะแล้วเขาจะรู้สึกดีกับคุณได้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องไปโทรหาเขาด้วยนะคะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันแน่นแขวนมากขึ้น ทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันมีการเดินทางที่มันงดงามอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไปโทรเถอะค่ะ มันไม่ได้ทำให้เราเนี่ยดูไม่มีคุณค่าหรอก มันไม่ได้ทำให้เราเนี่ยดูไม่ดีหรอก แต่ตรงกันข้ามมันทำให้อีกคนนึงเนี่ยรู้สึกดีด้วย ทำให้อีกคนนึงเนี่ยอยากที่จะอยู่กับเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไปโทรกันได้แล้วนะคะ ทุกคนอย่าไปคิดว่าการโทรหาผู้มันไม่ดีเลยนะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูอูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ